อัปเดตล่าสุดในวันนี้ค่ำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ลงมาปกคลุม จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มชัดเจนที่จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับปลายแหลมยวน ความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำมาปกคลุมบริเวณประเทศไทย พื้นที่ใดบ้างที่ได้รับฝนและความชื้นที่ปกคลุม ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารและพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าวในช่วงค่ำวันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ โดยมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย ความชื้นจากทะเลจีนใต้จะมาสะสมอยู่ในประเทศไทยด้วย ประกอบกับในช่วงนี้มีลมพัดแรงแต่จะสังเกตได้ว่าลมที่พัดแรงนั้นอุณหภูมิจะไม่หนาวเย็นเท่ากับในช่วงฤดูหนาวเต็มๆตัว ช่วงนี้เป็นช่วงของปลายฤดูหนาว เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงแม้ว่าค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส แต่ยังคงเป็นอากาศเย็นได้เล็กน้อยค่ะ ตั้งแต่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส จนถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในบางพื้นที่ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในช่วงเช้าๆค่ะ ปริมาณฝนจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อย ในแต่ละภาคค่ะ บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งได้แก่ภาคตะวันออกภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้ จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้น แต่จะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางได้เท่านั้น เพราะในช่วงนี้ความชื้นค่อนข้างน้อยจากฝนเปลี่ยนฤดูกาลนั่นเองค่ะ รอช่วงประมาณมีนาคมจนถึงพฤษภาคม จะมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นพร้อมกับอากาศค่อนข้างร้อนและแล้งจากบริเวณศูนย์กลางของโลกก็คือเส้นศูนย์สูตร จะนำพาความร้อนมาด้วยความชื้นมาปกคลุมประเทศไทยด้วย เริ่มแรกจะมีอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิจะสูงขึ้น หากสูงเกินกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส ไปจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส เกินกว่า เจ็ด วันติดต่อกัน อุณหภูมิสูงต่อเนื่อง และช่วงเช้าเป็นอากาศค่อนข้างอบอ้าว กรมอุตุนิยมวิทยา จะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แต่ในช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ ระหว่าง แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ยังสัมผัสอากาศเย็นๆกันได้ พี่น้องนักท่องเที่ยวบริเวณภาคเหนือตอนบน ยังสัมผัสอากาศเย็นๆ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เช่นที่ภูเรือภูกระดึงยังมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ แนวโน้มบริเวณชายฝั่งของประเทศไทยนั้นจะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะและหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ด้านทิศตะวันออกของประเทศเวียดนามเริ่มมีสัญญาณชัดเจนมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้บริเวณประเทศเวียดนามกัมพูชาจะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนประเทศไทยจะมีภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยบางๆเบาๆตามแนวชายฝั่งค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องช่วงกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้นเกินกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสเกือบทุกภาคแต่ในช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะยังมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่นยังไม่ร้อนถึงร้อนจัดเป็นอากาศแห้งๆร้อนแล้งตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้นจะร้อนจะแล้งและเมื่อมีมวลอากาศเย็นในบางช่วงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมแนวลมปะทะก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือปะทะกับลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้หรือบางพื้นที่จะเป็นแนวลมพัดลู่เข้าหากันเรียกว่าลมพัดสอบ บริเวณดังกล่าวที่มีแนวลมพัดสอบระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบกับลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้จะเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณดังกล่าวและบางพื้นที่หากมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันเกิดฝนตกขึ้นในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยมักจะเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ลมจะเริ่มแปรปรวนเปลี่ยนทิศทางเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ตามฤดูร้อนค่ะ หลังจากนั้นลมฝ่ายตะวันออกจะพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางได้เท่านั้นค่ะฝนส่วนใหญ่จะตกในชั้นบรรยากาศเนื่องจากบริเวณภาคพื้นดินความชื้นค่อนข้างน้อยค่ะ สภาพอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่นี้ปกคลุมประเทศไทยไปจนถึงประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ในช่วงนี้อุณหภูมิจะลดลงได้อีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส บนยอดดอยและยอดภูยังมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดได้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะส่วนคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นจะสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะช่วงนี้ทะเลอันดามันคลื่นลมค่อนข้างราบเรียบค่ะนักท่องเที่ยวมากมายในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่มีหาดที่สวยงามหลายพื้นที่เกาะแก่งมีมากมายเลยค่ะสถานที่ท่องเที่ยวใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยก็คือกระบี่ค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้บริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกในช่วงเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนช่วงกลางวันค่ะอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดเท่ากับเมื่อวานค่ะ หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสและลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามีความเร็วของลมค่อนข้างแรงค่ะส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมหนาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงมีอากาศเย็นและมีอากาศหนาวในบางพื้นที่ลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงได้อีกพรุ่งนี้ช่วงเช้าอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสโดยพรุ่งนี้ช่วงเช้าอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสสำหรับอุณหภูมิในช่วงเช้าๆส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบนยอดภูเป็นอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดแรงที่สุดสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมหนาวพัดในช่วงนี้ค่อนข้างแรงหลังจากวันที่สิบไปแล้วคือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์จะเริ่มพัดอ่อนกำลังลงการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ภาคกลางอากาศจะเย็นในช่วงเช้าๆและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกอากาศจะเย็นในช่วงเช้าๆและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงเพียง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยช่วงเช้าๆในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นมีหมอกในช่วงเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนองที่ภาคใต้ตอนกลางร้อยละสิบของพื้นที่ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุดในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่สงขลาลงไปอ่าวไทยตอนล่างลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันพรุ่งนี้ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นๆมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งไม่สามารถวัดค่าเป็นร้อยละได้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสและสูงสุด ส สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะเย็นในช่วงเช้าๆมีลมพัดแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ อากาศหนาวเย็นมีหมอกในช่วงเช้า เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงช่วงเช้าๆจะมีหมอกหนา เกิดขึ้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะมีความชื้น อากาศอบอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์จะมีกลุ่มเมฆฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ และจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เป็นฝนที่ตกในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล คาดหวังปริมาณน้ำฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ในช่วงนี้จึงมีฝนได้เพียงบางเบา เป็นฝนเม็ดเล็กๆ บริเวณภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว บางวันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยด้วย อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นตามลำดับค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ หนาวระลอกสุดท้ายยังไม่ท้ายสุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมอีกรอบนึงค่ะ อาจได้สัมผัสอากาศเย็นๆก่อนที่จะเข้าสู่อากาศร้อนอบอ้าวต่อเนื่องไปยาวๆ จนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียม เป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริในช่วงนี้ช่วงเย็นจนถึงค่ำของประเทศไทย มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบหก พาดผ่านตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำวันนี้เลยค่ะ ช่วงดึกๆมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกค่ะ ไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ คือความกดอากาศต่ำจากความร้อนชื้น เริ่มเคลื่อนขึ้นมาปกคลุมจนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนตาก กำแพงเพชร ภาคกลางตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีมาจนถึงจังหวัดปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ปกคลุมจนถึงจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว รวมทั้งฉะเชิงเทรา อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนล่าง ส่วนตอนบนยังสัมผัสอากาศเย็นๆกันได้ค่ะ ภาคใต้เริ่มมีอากาศร้อนอบอ้าวบางแห่งท้องฟ้าโปร่งในวันนี้ค่ะ สัญญาณของความชื้นหรือหย่อมความกดอากาศต่ำพื้นที่ใดเป็นสีแดง และเป็นลักษณะการพัดของลมเป็นทวนเข็มนาฬิกา คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ ช่วงนี้เริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แนวโน้มหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจยังไม่ทวีกำลังแรงมากนัก เนื่องจากตอนบนยังมีลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นจากลมฝ่ายตะวันออกสลายตัวบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม ความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกจะพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สปป.ลาว กัมพูชา ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะทำให้เกิดฝนได้เพียงบางเบาในช่วงนี้ค่ะ ติดตามลมหนาวที่ได้จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกลักษณะคล้ายงูเลื้อยค่ะ เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยโดยผ่านเมียนมามาปกคลุมที่เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน บริเวณดังกล่าวถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างอ่อนอากาศค่อนข้างอบอุ่น แต่ความหนาวเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกก็ทำให้อุณหภูมิบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือมีอุณหภูมิลดลงและอากาศเย็นสบายค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะไม่เคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเพียงภาคเหนือเท่านั้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหลังจากวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนตัวต่ำลงพาดผ่านมาจนถึงบริเวณภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยยังสัมผัสอากาศเย็นๆในช่วงเช้าจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นจากขั้วโลกเหนือและเทือกเขาหิมาลัยลงมาปกคลุมช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ยังได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกอยู่ค่ะแนวโน้มคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนตัวต่ำลงตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาหรือเรียกว่าแอนตี้ไซโคลนิกจะอยู่ที่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนเมื่อลมพัดตามเข็มนาฬิกาอากาศจะจมตัวกดให้อากาศหนักทำให้ไม่สามารถยกตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ฝนจึงเกิดขึ้นน้อยในประเทศไทยช่วงระยะนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะมีความชื้นถูกเหนี่ยวนำเข้ามาสะสมอยู่ก็ตามค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลหรือสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนั้นในวันนี้ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปยังมีลมพัดแรงที่มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ขอนแก่น นครราชสีมา ชัยภูมิ ส่วนภาคเหนือมีลมตะวันออกซึ่งพัดพามาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านพิจิตร กำแพงเพชร ตากเข้าปกคลุมบริเวณอุตรดิตถ์ สุโขทัย ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ บริเวณดังกล่าวอาจมีอากาศเย็นได้และมีลมพัดแรงๆเป็นอากาศเย็นสบาย อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบ ปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เป็นอากาศเย็นๆค่ะ ไม่หนาวค่ะ ส่วนภาคกลาง ลมพัดแรง อากาศเย็นสบาย ตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี ส่วนพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี จะเป็นลมพัดบางๆเบาๆค่ะ เป็นลมกำลังปานกลาง อากาศจะเย็นๆ ไม่หนาว ไม่ร้อนค่ะ ภาคตะวันออก ในค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้า จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดค่อนข้างแรงค่ะ ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรีและตราด จะมีลมพัดแรง มีอากาศเย็นสบายค่ะ อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นๆ ไม่หนาว ไม่ร้อนเกินไปค่ะ ภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีอิทธิพลต่อภาคใต้เช่นกัน บริเวณตอนบนของภาคใต้ ตั้งแต่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านแผ่นดิน ผ่านบริเวณกัมพูชา ภาคตะวันออกเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนบน ตอนบนจึงมีฝนน้อยค่ะ และมีลมจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนตอนล่างเป็นลมฝ่ายตะวันออกค่ะ พัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ลักษณะเช่นนี้จะมีความชื้นมาสะสมอยู่ได้เล็กน้อยค่ะ เป็นร้อนชื้นค่ะ และความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ จะเคลื่อนลงมาปกคลุมจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตอนบนของไทยจึงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าเช้า อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส จนถึง สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จนถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ด้านหน้าเทือกเขาจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้แก่แม่ฮ่องสอน ตาก อำเภอแม่สอด อุ้มผาง อำเภอพบพระ ท่าสองยาง แม่ระมาด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนสุโขทัย อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา เชียงราย พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นๆค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส พี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะเป็นอากาศหนาวเย็นมากกว่าภาคเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ในบางพื้นที่ พื้นที่เป็นสีส้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ส่วนบางพื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าเทือกเขาได้แก่ลานสักบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรีทองผาภูมิไทรโยค อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อำเภอสวนผึ้งราชบุรี ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก พรุ่งนี้ช่วงเช้าวันที่ เก้า อุณหภูมิต่ำสุดที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นในช่วงกลางวันพื้นที่ใดเป็นสีแดง อุณหภูมิอาจเกิน สามสิบ องศาเซลเซียส ในช่วงกลางวัน สัญญาณของฤดูร้อนเริ่มเปลี่ยนไป อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นตามลำดับตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สัมผัสอากาศเย็นช่วงเช้าๆ ส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีอากาศร้อนค่ะ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ช่วงเช้าๆมีอากาศเย็นๆมีหมอกบางๆเกิดขึ้น ส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เกินกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย อากาศจะร้อนชื้น อุณหภูมิจะสูงขึ้น พื้นที่ใดมีอากาศร้อนชื้น พื้นที่ใดมีอากาศร้อนชื้นสะสมอยู่หลายวัน อาจมีฝนปรอยเกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นที่กัมพูชาก่อน และภาคใต้ตอนล่าง ปัตตานียะลานราธิวาสจะมีฝนในวันที่ สิบสี่ ส่วนวันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ฝนยังน้อยค่ะ ตกเพียงภาคใต้ตอนล่างเพราะได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เริ่มมีฝนปกคลุมกันบางๆเบาๆที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคใต้ โดยภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกวันที่ สิบเจ็ด จะมีฝนเพิ่ม นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา จะเริ่มมีฝนตกหนักบางแห่งในวันที่ สิบเจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ วันที่ สิบแปด ความชื้นจะเคลื่อนไปปกคลุมถึงภาคกลาง อาจมีฝนปรอย ในช่วงนี้ความคาดหวังที่จะได้ปริมาณน้ำฝนมากมายนั้นแทบจะไม่มีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรในปีนี้หนาวยาวๆหลายเดือน ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบได้ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ